เดี๋ยวหนูจะไปทำเลียนแบบลิงทำไมอ่ะลูก เลียนแบบลิงเหรอคะ หนูทำแบบมันไม่ได้หรอก มันเป็นของเล่น <laughs> ชอบ ดูลิงเหรอลูก เออดูลิง ทำไมนั่งพับเพียบสวยจังเลย อ๋อ นี่ก็ของเล่นหนู อืม เขาเล่นยังไง หนูนี่ก็มีวิธีเล่นหลายอย่างเนาะ ไหนจะเอาใส่ปาก ไหนจะตีแปะแปะอ้าว เออ ดีเว้ย อืม เออ นั่นไง นั่นแหละ นั่นแหละ ตี นั่นแหละ ตี แต่ไม่ต้องยกสูงขนาดนั้นก็ได้ เอาง่วงเหรอคะลูก ให้นี้ขี้เซานะเราอะ อะไร หนูจะเอาอะไร อืม อืม อันนี้ของแม่ โอเค อ่ะ นั่งนั่งเล่นของเล่นไปก่อนนะลูกนะ อ่ะ เออ ลิงตัวนี้มันเก่งเนาะ ขนาดมันล้มมันยังตีลังกาได้อะ มันเก่งใช่ไหมลูก เออ ลิงตัวนี้มันเก่งจังเลย น้องแอลอยากเก่งเหมือนลิงตัวนี้ไหมลูก งงอะดิ งงอะดิ ล้มแล้วตีลังกาได้ด้วยอะลิงอะ นี่ นี่ตบหัวลิง เอาง่วงเหรอ ทั้งง่วงทั้งเล่น <laughs> โอเค งั้นเล่นไปก่อนลูก แต่ถ้าง่วงเดี๋ยวแม่พานอนนะคะ